เอาหันเนี่ยผู้เอาตอนนี้เอาล้านเดือลุงตอนนี้เอาล้านเดือลุงสิจุงก่อล่างเราผู้ฟังมันเยินมันเยินสิก่อเดินไปนาหาก่อนมันตัวเอาล้านนอละนอหันนี่ฟังบาลาบอนดูนก็ค่อยฟังบ้านจุลพลเด้อพอค่อยฟังบ้านจุลพลเด้อพอมาหาคนอีกต่อกันนี่แล้วอันนี้มีหมากใหม่หมากใหม่ไปลำดวนสู่แนวไปกันนี่เด้อละเด้อกันนี่แล้วกะละนี่เด้อเด้อกันนี่แล้วกะพานบอกทางพามไปเด้อแม่สู้เขาวงกดบอลเวทตูงเนายังตอนนั้นแล้วมาได้พันเดินหน้าตาพามกลางป่าพันนั่นแล้วก็เจียมหน้าไม่หน้าไม่ย่อขึ้นว่าสิยิ่งพามนั่นแล้วว่าถูกจึงใจสนใจแต่งไงเดินหน้ามาเอาองค์จอมทำเวทของขึ้นมาแล้วแน่พระเราเลยสีละหนตั้งบอกแก้วพามเบยมาโอ้ยโอ้ยพามเบยโอ้ยพามเบยมาโอ้ยโอ้ยพามเบยทั้งนั่นแล้วผู้ไก่แท้แท้ไก่ยืนนางกันมีนั่นแล้วมุขะสัตตละไม่อ่อนดูดินเป็นเด้อเมียระดับขาวงามดอกดวงพวงผัวมีกิจสนุกเล่นกระฟุ้งมันมีม่วงพ่วงนั่นแล้วละมากตาและเผาและเผาเต็มต้นโลลงเห็นหน้าแล้วก็ผู้สูงพวกนุ่งคาตมาสำคัญเดินหน้าแล้วก็ไปตามผู้เขายาลอวันนี้ถึงอาจูนนั่นหรือสีไปตาพามทำบางหุนตั้งอีกไม่พามนั่นแล้วมาลาพันแล้วไรเดินเข้าป่าไปมีมากไม่ก็มีม่วงพวงหวานถึงฤาษีเราทำทางดันบอกนั่นแล้วละว่ามีคนใส่สนใจพญาใหญ่ให้นำเผาเวทไทยเวทไทยพระองค์เข้าสู่แกงให้ฤาษีบอกแกงทางสู่วงกตแม่นาแล้วก็มาละโหเลยโคดบอกมาดูบ้างหรือเริ่มเมียสิไก่ข้ามบางหนทางเด็ดขาดเด็ดขาดตามาดมันขวางอยู่นาอยู่นายพามดันไปเหนือมีนาแล้วไม่สูงตำเตี้ยหยาอเสมอไปอัดสันใดอาจจะได้ปลิงลมลิงลมลิงลมเบียนนางเงินป้อนให้เดินไปถอละหนทางเต่าแก่ละไปแวะอาบน้ำอาบน้ำสากวงมุจลินทางเสนีบอนพระเวทเคยเดินจังนาแล้วสิถึงอาสมเวทเน่าไก่กวงพามเดินเมียกะเลยอดสาดันเดินไพ่เจ้าป่าใหญ่จังว่าฝูงมากไม่อันเทิงกล้วยกะหน่วยหวาน บัดนี้พามผักเหรียญกะเทิงกองใบกินพอลุงเอ๋ยล่างผลหวานพอควันละปากหอมหวานพร้อมพอใหญ่พามซ่อมดูแล้วก็เลยเดินเข้าสู่มองเห็นยอดแก้วกูอาสมบทพระเวทเจ้า สิเศร้า ไว้ ขันบ่เดินพอลุงพาม โอ้ย น้องเอ้ยลานาง เอาฮาเนี่ยขันว่าเท่านี้เอาล้านเนลุงจุงก็หลังเราผู้ฟังมันเยินสิเดินไปหน้าหาก่อนมาตัวเดินไปหน้าไปหาก่อนมาตัวเอาละเนาะนี่สิลงไว้บ่เดินหน้าหน้าดวนมวนไว้ก่อนหน้าตอนนี้นะ